ปลัดเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมชี้แจง ทบทวนการทำหน้าที่ของวิทยากรอำเภอ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่ง อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชน สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุม ชี้แจงทบทวน การทำหน้าที่ของวิทยากรอำเภอในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี พร้อมกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งในเขตพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยการจัดการประชุมชี้แจงในครั้งนี้จัดขึ้น โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตากในเรื่องที่เกี่ยวกับเนื้อหาสาระของกฎหมายและระเบียบที่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งควรรู้ และการฝึกปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และสามารถปฏิบัติงานด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และสามารถปฏิบัติงานด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ตลอดจนผลการเลือกตั้งเป็นที่ยอมรับของประชาชน